เรื่องสั้น พบรักในห้องสมุด เรื่องราวเกี่ยวกับการพบรักในห้องสมุดเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้และซึ้งใจมาก มีตัวละครหลายคนที่อาจพบรักกันในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นห้องสมุดที่เงียบสงบ และเรามาดูเรื่องราวของคู่นี้ดีกว่า ในห้องสมุดที่สงบ เราพบกับสองคนที่กำลังพบกันอย่างไม่คาดคิด เขาชื่อว่าแอนนาและมาร์ค ทั้งคู่เป็นคนชอบอ่าน และหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อพวกเขามองเห็นกันครั้งแรก มีความเปรี้ยวใจและความเข้าใจที่เกิดขึ้น แอนนาเป็นสาวสุดประเสริฐที่มีความรู้สึกลึกลับ และความสามารถในการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในหนังสือ ในขณะที่มาร์คเป็นหนุ่มที่มีความอ่อนโยนและความสนใจในการศึกษาใหม่ๆ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวันหนึ่งพวกเขาพบกันที่ชั้นหนังสือเดียวกัน เขาและเธอความสัมพันธ์ที่เริ่มขึ้น แน่นอนว่ามันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นความรักที่แท้จริง เขาและเธอพบความสุขในการแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ในห้องสมุดที่เงียบสงบทำให้ความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับการเปิดเผยความรู้สึกที่ลึกซึ้งในใจกันอย่างไม่มีความเก้งวน แอนนาและมาร์ครู้สึกว่าห้องสมุดนี้ไม่เพียงแค่สถานที่สำหรับการอ่านและศึกษา แต่มันยังเป็นสถานที่ที่พวกเขาพบกับความรักที่ลึกซึ้งและความสุขที่แท้จริง และเขาทั้งสองก็รักกันพร้อมกับสร้างอนาคตที่ดีด้วยกันตลอดไป